Good morning, good evening, everyone. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ สุภาลักษณ์และลุงจรก็ทำงานตามปกติค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเช้าทุกวัน เราจะมีโปรแกรมที่จะทำงานบริเวณบ้าน บริเวณสวนของเรานี่แหละค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าลุงเหลิมจะไม่มาทำงานแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็แสงแดดออกก็ไม่เห็นแกเข้ามาปกติแกจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์วันศุกร์กับวันเสาร์ ก็คงจะไม่มาแล้วล่ะค่ะ อันนี้สุภลักษณ์ก็เลยวันนี้วันอาทิตย์ สุภลักษณ์ก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิง แล้วอันเมื่อเช้านี้ลืมค่ะ <laughs> ลืมใส่แบตเตอรี่ ค่ะน่ะลืมใส่แบตเตอรี่ค่ะ มานึกขึ้นได้ก็เลยเดินกลับเข้าไปที่ห้อง hobby room ของลุงจร เพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ในนั้นค่ะ ก็เลยเห็นลุงจรเตรียมพร้อมอยู่เหมือนกันค่ะ อันนั้นคือถังน้ำมันเชื้อเพลิงเติมในเครื่องรถ ATV แกก็กำลังจะไปเผาขยะค่ะ ทุกๆวันค่ะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นงานประจำเลยค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ นะคะ คุณจรกำลังจะไปเผาขยะค่ะ John was going burn the rubbish. คุณจอห์นกำลังจะไปเผาขยะ ค่ะ สุภลักษณ์ก็เลยมาจับเอาแบตเตอรี่ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในเครื่องตัดหญ้าค่ะ ต้องมากดปั๊มตรงนั้นค่ะ ประมาณ 10 ครั้งค่ะ เครื่องติดแล้วค่ะ ก็ทำไปวันละนิดวันละหน่อยค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ทำไปประมาณ 30 นาทีค่ะ พอรู้สึกเหนื่อยก็พักค่ะ ช่วงฤดูฝนนี่ค่ะ งานหนักหน่อยค่ะ คืองานตัดหญ้าค่ะ ทำงานมีประสิทธิภาพมากค่ะ รถตัดหญ้าแบบเดินตามนี่ค่ะ ค่ะ นั้นลุงจอห์นเมื่อเช้านี้ค่ะ แกก็เตรียมพร้อม กิจกรรมของเราก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะ อันนี้เราก็ถ่ายทอดมาให้กับท่านผู้ชมที่สนใจได้ชมนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สุภลักษณ์และลุงจอห์นด้วยค่ะ ก็อยากจะสื่อความหมายให้ทราบว่าคนเรานั้นมีประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะแก่ชราภาพ เราก็พยายามที่จะออกกำลังกายค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ติดตามชมคลิปของสุภาลักษณ์แล้วก็ช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ